อืมตัวใหม่ ที่ที่ออก
แสงวิ่งมาชนกันปึ้งอะไรครับ
ครับครับครับอ๋อ
เป็นโมทีประหยัดน้ำมันครับ
วัยรุ่น
วัยรุ่นฮะวัยรุ่นนี่จะวัยรุ่นนิดนึงฮะก็เห็นว่างานกาชาดวัยรุ่นมาเที่ยวเยอะ
เออ เออจูงใจหน่อยจูง
ฮะ
จะอัญเชิญผ้าแดงตั้งบนบุษบกแห่ไปรอบๆตัวเมือง จากนั้นจะอัญเชิญผ้าแดงลงเรือแห่ไปตามลำน้ำเจ้าพระยา จนถึงอำเภอพระประแดง เพื่อให้ชาวพระประแดงได้ร่วมอนุโมทนา เสร็จแล้วจึงยกขบวนแห่กลับมาทำพิธีทักษิณาวัตรรอบองค์พระสมุทรเจดีย์ก่อนจะนำผ้าแดงขึ้นห่มองค์พระสมุทรเจดีย์
นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีการ การออกสลากกาชาดหารายได้ไปช่วยสาธารณการกุศล คนเจ็บไข้ได้ป่วย คนชรา คนติดเชื้อ เอช ไอ วี ป่วยโรคเอดส์ แล้วก็คนด้อยโอกาสต่างๆ
จังหวัดสมุทรปราการจึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมนมัสการปิดทององค์พระสมุทรเจดีย์และร่วมเที่ยวชมงานกาชาดจังหวัด ต้นแบบงานวัดของประเทศไทย ไพโรจน์ รอดนินถ่ายภาพ พเยาถมใย ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการ รายงาน
ชุดไปเลยทั้งคนขับและคนซ้อน
ได้ อ่าได้ครับผม โอเค
ถ้างั้นก็ขอบคุณ
ครับครับขอบคุณมากทาง ยามาฮ่านะครับที่ที่ได้ บำเพ็ญประโยชน์ เอ่อส่วนรวม ซึ่ง รางวัลนี้ก็คงจะซื้อสลาก กาชาด นะครับ ก็ก็ ต้องขอบคุณทางยามาฮ่าและคณะที่ที่ได้จิตอาสานะครับที่